เล่าเรื่องผีดุ บุญพาวาสนาส่งก็ทำให้เราได้กลับมาพบเจอกัน กับเรื่องราวความเชื่อของวิถีชีวิตของคนในอดีต ประสบการณ์จากเรื่องจริงที่ถูกถ่ายทอดมาเป็นเรื่องเล่าขานสืบทอดต่อๆกันมา ช่องเล่าเรื่องผีดุ วันนี้เสนอเรื่อง เจ้าป่า ตอนสาม ตอน เตรียมลุย บทที่แปดถึงสิบ ประพันธ์โดยลูกคนเดียว เจ้าป่า บทที่แปด โดยลูกคนเดียว วันต่อมาหัวหน้าสถาพรและอัคนีต่างใช้เวลาตลอดเวลาในช่วงเช้าในการหารือและคัดเลือกเจ้าหน้าที่ที่จะมาร่วมในการสำรวจประวัติศาสตร์ครั้งนี้ ทั้งคู่ถกและพิจารณาด้วยเหตุผล ความรอบคอบและความระมัดระวังอย่างถึงที่สุด ในที่สุดพวกเขาก็คัดเลือกผู้ร่วมเดินทางได้ทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกัน คนแรกคือพี่ประสิทธิ์ คนที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอาถรรพ์ของสถานที่ที่จะมุ่งหน้าไปให้แก่ผู้ช่วยหนุ่มได้ฟังในคืนก่อน อัคนีเป็นคนคัดเลือกพี่ประสิทธิ์มาด้วยตัวเอง พอเห็นความสามารถเชิงวิชาการในระดับดีพอสมควร คนที่สองก็ยังคงเป็นการคัดเลือกของอัคนี เขาเลือกพี่สิริ เจ้าหน้าที่ที่ร่างเล็กประจำฝ่ายวิชาการ พี่สิริเคยอยู่ในคณะสำรวจหลายๆคณะ จึงมีความสามารถในการสำรวจระดับต้นๆของอุทยานแห่งชาติ หัวหน้าสถาพรส่งลูกน้องคนสนิทที่เขาไว้ใจอีกคน มาให้ทำหน้าที่หัวหน้าชุดลาดตระเวนในครั้งนี้คือ สุภฤกษ์ เจ้าของร่างสูงใหญ่แต่คล่องแคล่วปราดเปรียว อีกทั้งยังรู้สภาพภูมิประเทศของอุทยานแห่งชาติมากที่สุดคนหนึ่ง รวมไปถึงยังเคยเดินลาดตระเวนผ่านเส้นทางมรณะนั้นด้วย คนต่อมาคือเจ้าหน้าที่คนนำทางช่างถ่ายภาพสัตว์ป่าครั้งก่อน อย่างพี่วิเวก ชายร่างท้วม คุยสนุก เขาคือคนสำคัญในการตามรอยช่างภาพ ซึ่งก็คือเพื่อนชายของเจรกา หลังจากหายตัวไปถึงสามวัน หัวหน้าสถาพรมองทั้งสี่รายชื่อเบื้องหน้า แล้วจึงเงยหน้าถามลูกน้องคู่ใจ ไง อีกสามคนนายจะเอาใครไป อัคนีทำท่าคิดหนัก เขาลูบคางช้าๆ ใจผมอยากได้ลุงทัศน์ไปเดินด้วย เพราะแกทำงานมานาน อีกอย่างแกก็เก่งเรื่องงานวิจัย เออ ลุงทัศน์เดินทางไกลขนาดนั้นไม่ไหวหรอก หัวหน้าขัดเขา เขาพยายามพยักหน้ารับ ผมรู้ครับหัวหน้า ทั้งสามคนสุดท้าย ผมปล่อยให้หัวหน้าตัดสินเองแล้วกันครับ อืม สถาพรคางในลำคอ เงียบเสียงอยู่นาน จนชายหนุ่มกระสับกระส่าย อืม อีกสามคน ฉันว่าจะเอาพวกเฉพาะกิจไป เผื่อว่านายไปเจอพวกพราน หัวหน้าคิดว่าจะมีคนรู้เรื่องข่าวนี้แล้วหรอครับ อืม ไม่รู้สิ แค่สังหรณ์ใจนะ หัวหน้าหยุดไปครู่แล้วพูดต่อ กันเหนียวนะอัคนี กันไว้ดีกว่าแก้นะ ครับ งั้นอีกสามคนก็ประพันธ์ ธานี แล้วก็ฉลองละกัน งั้นทั้งหมดก็จะเป็นพี่ประสิทธิ์ พี่สิริ พี่วิเวก พี่ประพันธ์ พี่ธานี พี่ฉลอง แล้วก็พี่สุภเลิกเป็นหัวหน้าชุดนะครับ อัคนีทวนคำช้าๆ สถาพร เอนหลังพิงพนักทำท่าครุ่นคิด ใช่ ส่วนนายก็เป็นคนควบคุมชุดลาดตระเวน ประสานงานและช่วยเหลือชุดสำรวจอีกแรงหนึ่งละกันล่ะ ครับหัวหน้า ไม่ต้องเป็นห่วงครับ งานนี้เหนื่อยหน่อยนะอัคนี ถือว่าช่วยฉันละกัน อัคนียิ้มกว้างอวดฟันขาว ครับหัวหน้า หลังเสร็จภารกิจผมจะทำรายงานสำรวจทั้งหมดส่งให้หัวหน้าอ่านครับ ขอบใจมากนะอัคนี สถาพรเงยหน้ามองนาฬิกาบนผนังห้อง เที่ยงกว่าแล้ว นายไปกินข้าวและสะสางงานที่ค้างไว้ให้เสร็จเรียบร้อยเถอะ จะได้เตรียมตัว พรุ่งนี้ออกเดินทางแล้ว ส่วนเรื่องเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวน เดี๋ยวฉันจัดการเอง ครับหัวหน้า ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ สถาพรพยักหน้าแล้วมองตามหลังร่างสูงใหญ่ที่ก้าวออกจากห้องไป เขารู้สึกเสียววูบขึ้นมาอย่างไม่รู้สาเหตุ แล้วยังเห็นอีกด้วยว่าใบหน้าของลูกน้องหนุ่มมีแววหม่นหมองพิกล อัคนียังไม่ทันถึงร้านอาหารสวัสดิการ ก็มองเห็นเจรกาเดินออกมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม หล่อนมาคนเดียว ทีมงานของหล่อนหายไปไหน เขาเองก็ไม่รู้ อาจจะยังเมาค้างจากเมื่อคืน หรือกำลังจะเตรียมอุปกรณ์อยู่ก็ได้ อัคนีไม่ได้ยิ้มตอบ เขามองหล่อนด้วยสายตาเฉยเมย มากินข้าวแล้วเหรอคะผู้ช่วย เปล่า ผมมากินก๋วยเตี๋ยวอะ รอยยิ้มหุบหาย ใบหน้าเรียบตึงขึ้นมาทันที ฉันละสงสัยจริงว่าทำไมนายถึงชอบหาเรื่องฉันกันนัก ก็เปล่าอีกนั่นแหละ ผมก็แค่บอกคุณตามความสัตย์จริงว่าผมมากินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้กินข้าว แต่ถ้าเจอคุณก่อนหน้านี้สักชั่วโมง ผมอาจจะบอกว่าผมมากินข้าวผัดกะเพราก็ได้ เชิญคุณกินตามสบายเถอะ อยากจะกินอะไรมันก็เรื่องของคุณ คุณกับฉันไม่เห็นจะมีวันจะได้ญาติดีกันหรอก ก็ไม่แน่นะคุณกระต่าย เขายักคิ้วให้หล่อนเล็กน้อย ป่าดิบดงทึบน่ะ มันมีอาถรรพ์ประหลาด มันอาจจะเปลี่ยนให้คนรักกันมาเป็นคนเกลียดขี้หน้ากัน หรือมันอาจจะทำให้คนเกลียดกัน กลายมาเป็นคนรักกันก็ได้นะ หล่อนยิ้มเยาะ ในเรื่องแบบนั้นน่ะ มันมีแค่ในหนังสืออ่านเล่นเท่านั้นแหละ หล่อนว่าเท่านั้นแล้วก็เดินลงส้นเท้าจากไป ชายหนุ่มมองตามหัวเราะในลำคออย่างสนุกสนาน เขาโค้งหัวแล้วเขาก็เดินเข้าไปสั่งอาหารเพื่อบรรเทาเสียงโครกครากในกระเพาะของเขา เขาเจอหนึ่งในชุดลาดตระเวนคือพี่ประสิทธิ์กำลังนั่งกินข้าวอยู่คนเดียว ผู้ช่วยหนุ่มจึงถือโอกาสเข้าสั่งอาหาร ซึ่งความจริงแล้วเขาตั้งใจจะกินข้าวผัดกะเพราทะเล ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวอย่างที่บอกหญิงสาวไป พอสั่งเสร็จก็อดยิ้มน้อยยิ้มใหญ่คนเดียวไม่ได้ จนพิทักษ์ป่าวัยกลางคนทักขึ้น ฮึม ยิ้มอะไรนะผู้ช่วย ยิ้มอย่างกับคนมีความรัก ไม่ใช่นะพี่ไม่ใช่ อัคนีปฏิเสธอย่างเร็ว ผมกำลังคิดอะไรเพลินๆ ว่าแต่พี่เถอะ ทำไมมาถึงกินข้าวช้านัก ผมเพิ่งปรับแปลงเพาะกล้าไม้เสร็จ กว่าจะเสร็จก็เล่นเอาเหงื่อท่วมเลย แล้วพี่ประสิทธิ์ก็ยิ้มกรุ้มกริ่ม ว่าแต่ผู้หญิงสวยๆคนนั้นน่ะ ใครน่ะ แฟนผู้ช่วยเหรอฮะ คราวนี้อัคนีปฏิเสธเร็วกว่าเดิม ชายหนุ่มโบกมือเป็นพัลวัน ไม่ใช่พี่ นั่นมันนักวิจัย เขามาทำวิจัยที่อุทยานเราน่ะ วิจัย วิจัยอะไรหรือผู้ช่วย ยังไม่ทันที่ชายหนุ่มจะตอบ เสียงโทรศัพท์ในมือของพี่ประสิทธิ์ก็ดังขึ้น เขากดรับและนั่งเงียบก่อนจะตอบว่า ได้ ได้ เดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ หลังจากวางสาย ประสิทธิ์จึงจัดการข้าวที่เหลืออย่างรวดเร็ว มีอะไรครับพี่ หัวหน้าเรียกพบครับ ผมไปก่อนนะผู้ช่วย ครับพี่ ก่อนไปเขาหันมาบอกอัคนียิ้มยิ้มว่า เย็นนี้เหมือนเดิมนะผู้ช่วย ฉลองวัวลุงทัดออกลูก ได้พี่ เจอกันครับ อัคนีพยักหน้า หลังจากประสิทธิ์ไปแล้ว เขาเพิ่งได้คิดว่าลุงทัดมีแต่วัวตัวผู้ แล้วมันจะออกลูกได้ยังไง เจ้าป่า บทที่เก้า โดยลูกคนเดียว งานเลี้ยงฉลองวัวของลุงทัดมีอันต้องเลื่อนเวลาออกไปอย่างไม่มีกำหนด เนื่องจากว่ามีการประชุมอย่างเคร่งเครียดของคณะสำรวจ ตอนช่วงเย็นจนถึงช่วงหัวค่ำ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าผู้ร่วมสำรวจทุกคนถูกปกปิดข้อมูลความจริงถึงเป้าหมายของการเดินทางในครั้งนี้ พวกเขาถูกบอกเพียงแต่ว่าให้ไปยังบริเวณที่แห่งนั้น ที่ตั้งของหุบผีไพ แค่ได้ยินชื่อ หลายคนก็มีสีหน้าไม่สู้ดีแล้ว เจรกาเป็นหญิงสาวคนเดียวในคณะลอบสังเกตสีหน้าของทุกคน แล้วหล่อนก็ต้องฉงนสงสัยเมื่อเห็นแววตาความหวาดกลัวฉายอยู่ในดวงตาของเหล่าชายฉกรรจ์ พอเหลือบมองมายังผู้ช่วยอัคนี ชายหนุ่มเองก็มีสีหน้าเคร่งขรึม แต่พอสายตาทั้งสองสบกัน อัคนีก็ส่งยิ้มทะเล้นมาให้หล่อนได้หน้าบึ้ง เบือนหน้าหนี ด็อกเตอร์ดิลกใช้เวลาในการประชุมเกือบสองชั่วโมง ปิดการประชุมและแจ้งให้ผู้ช่วยร่วมคณะสำรวจทุกคนพักผ่อนให้เพียงพอและมาพร้อมกันในตอนเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้ อุปกรณ์และเสบียงอาหารของคณะสำรวจถูกแจกจ่ายออกไป แต่ละคนยัดอาหารใส่เป้ของตนเอง หลังออกจากห้องประชุม หญิงสาวก็เดินก้าวยาวจนทันร่างสูงใหญ่ของอัคนี หล่อนเหนี่ยวหัวไหล่ของเขาเอาไว้ ชายหนุ่มหันมามองหน้าอย่างไม่เข้าใจ ว่ายังไงล่ะคุณกระต่าย จะมาหาเรื่องอะไรผมอีกล่ะ ฉันมีคำถามจะถามนายสักหน่อย เขาแกล้งทำเป็นยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูแล้วพูดขึ้น จะถามอะไรก็รีบถาม ผมจะรีบไปนอน เวลาของผมอ่ะมีค่านะ เจรกามองหน้าทะเล้นของชายหนุ่มด้วยสายตาเยือกเย็น ฉันอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องหุบผีไพร ทำไมพอพูดชื่อสถานที่แห่งนั้นแล้วทุกคนทำท่าเหมือนไม่อยากไป เอ ผมเองก็ไม่อาจจะทราบความคิดของคนอื่นได้เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ คุณก็ลองไปถามพวกเขาดูเองสิ ชายหนุ่มตอบเสียงเรียบ แต่แค่ฟังชื่อของมันก็น่ากลัวแล้วไม่ใช่ยังไงเหรอครับ หุบผีไพรอ่ะ อย่างที่บอก ถ้าคุณกลัวผี ก็ไม่ต้องไปก็ได้นะครับ ฉันไม่กลัวและไม่เคยเชื่อว่าผีมีจริงในโลกนี้ หล่อนพูดแค่นั้นแล้วก็เดินจากไป ทิ้งให้อัคนีมองตามด้วยสายตาที่ดูเข้มขรึมลงเล็กน้อย เกือบสามทุ่ม ผู้ช่วยหนุ่มจึงหิ้วเหล้าสองขวดเดินตรงมายังสถานที่ที่คุ้นเคย กลุ่มชายฉกรรจ์กำลังนั่งล้อมรอบวงไฟกองเล็กๆ กลิ่นเนื้อย่างหอมลอยลมจนท้องของเขาส่งเสียงอุทร ลุงทัศน์ผมหงอกขาวเป็นคนแรกที่มองเห็นเขา ชายหนุ่มสูงวัยยกมือขึ้นโบก ไงผู้ช่วยมาซะดึกเลย นึกว่าจะไม่มาเสียอีก ยังไงก็ต้องมา งานฉลองวัวลุงทัศน์ออกลูกทั้งที ผมมีนี่มาเป็นของขวัญให้ด้วย เขาชูเหล้าสองขวด ของขวัญของคนหรือของวัว คนสิ ตอบพลางนั่งลงข้างพี่เตี้ย สมาชิกวงเหล้ากองไฟ ยังคงอยู่กันครบ ทั้งหมดคุยกันอย่างออกรส มีเพียงพี่ประสิทธิ์และพี่สิริเท่านั้นที่ดูออกว่าจะเงียบขรึมผิดปกติ เป็นอะไรไปพี่ วันนี้เงียบเชียว ช่วงหนึ่งของการสนทนา อัคนีจึงเอ่ยถามขึ้น พี่สิริส่ายหน้า ไม่มีอะไรหรอกครับผู้ช่วย ผมขอตัวก่อนนะครับ ยังไม่ได้จัดกระเป๋าเลย พูดจบก็ลุกขึ้น บอกลาทุกคนแล้วเดินจากไป ชายหนุ่มมองหน้าอย่างไม่เข้าใจนัก พี่สิริเขาเป็นอะไรของพี่ เขาถามคนอื่น แต่ทุกคนเพียงยิ้ม จนที่สุดพี่ประสิทธิ์จึงพูดเบาๆ สิริไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่ จนที่สุดพี่ประสิทธิ์จึงพูดเบาๆ สิริเขาไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่หรอกนะผู้ช่วย ทำไมหรอครับพี่ เขาตอบพลางรินเหล้าขาวส่งให้ ประสิทธิ์ขอบคุณ กระดกหมดในครั้งเดียว แล้วจึงถอนหายใจ มันกำลังกลัว สิริกลัวการเดินทางไปยังหุบผีไพร พิทักษ์ป่าวัยกลางคนโผล่ขึ้นมาจนทำให้การสนทนาทั้งหมดหยุดชะงักงัน อัคนีขมวดคิ้ว กลัว กลัวตำนานเจ้าป่าเจ้าเขางั้นหรือพี่ ชายสูงวัยกว่าพยักหน้า ก่อนจะหลบสายตามองแสงของพระเพลิง ครับผู้ช่วย สิริเองเป็นคนที่เคยเจอกับอาถรรพ์ของหุบผีไพร อาถรรพ์ อาถรรพ์แบบไหนกันคะ เสียงสดใสดังขึ้นจากทางด้านหลัง อัคนีถอนหายใจ ไม่ต้องมองดูเขาก็รู้ว่าตัวยุ่งยากกำลังมาเยือนถึงถิ่น เจรกาเดินมาทรุดตัวลงนั่งข้างกายเขา ขอนั่งฟังด้วยคนนะคะ หล่อนแนะนำตัวเองอย่างรวดเร็ว ทุกคนในที่นั้นต่างยิ้มให้กับหญิงสาว เพราะเสน่ห์ที่มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมในตัวของหล่อนเอง ประสิทธิ์รวบรวมสติของตัวเองด้วยเหล้าขาว ก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องของสิริ สิริเป็นเจ้าหน้าที่สำรวจวิชาการ ทุกครั้งที่มีโอกาส เขาจะตามเข้าไปกับชุดลาดตระเวนด้วยกันตลอด ครั้งนั้นมีคำสั่งจากหัวหน้าอุทยานคนก่อน ว่าจะให้ไปเดินลาดตระเวนในหุบผีไพร เขาจึงขอตามไปด้วย เพราะว่าตั้งแต่ทำงานมาสิริเองไม่เคยได้ไปสำรวจป่าลี้ลับแห่งนั้นเลย ชุดลาดตระเวนทั้งเจ็ดคน สิริและลูกสาวเข้าไปยังป่าหลงสำรวจนั้น ลูกสาว พี่สิริมีลูกด้วยเหรอพี่ ทำไมผมไม่เคยเห็น อัคนีถามขึ้น ประสิทธิ์มองหน้าเขาก่อนตอบ เพราะว่าลูกสาวของสิริตายไปในการสำรวจครั้งนั้นน่ะสิผู้ช่วย มีคนตายมากมายในการสำรวจครั้งที่ชื่อได้ว่าโหดร้ายที่สุดตั้งแต่การก่อตั้งอุทยานนี้มาเลยเจ้าป่าบทที่สิบ ประพันธ์โดยลูกคนเดียว ยิ่งดึกยิ่งหนาว อากาศยิ่งเย็นยะเยือก ลมดึกพัดโชยจนทุกคนต้องเขยิบกายเข้าหากองไฟ เสียงเก้งร้องอย่างตกใจมาจากราวป่าซึ่งอยู่ห่างจากกลุ่มบ้านพักเจ้าหน้าที่ประมาณหนึ่งร้อยเมตร เสียงร้องของมันเพิ่มความน่ากลัวให้กับเรื่องที่เล่าขานหน้ารอบกองไฟเป็นอย่างยิ่ง ประสิทธิ์นิ่งเงียบ เอาไม้ฟืนใส่กองไฟให้ลุกสว่างโพลง เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนอยู่ในป่าหลงสำรวจได้ไม่ถึงสองวัน ก็เจอช้างโขลงใหญ่จู่โจมเข้าทำร้ายแคมป์ เจ้าหน้าที่ตายทันทีสองคนเพราะหนีไม่ทัน ที่เหลือก็ตัวใครตัวมัน เจ้าหน้าที่อีกห้าคนพยายามเผ่นหนีออกจากหุบผีไพร คนหนึ่งตกเขาตาย อีกคนหนึ่งขาหัก ส่วนสิริกับลูกสาวหนีเตลิดสู่เข้าส่วนลึกของป่านั้น ทุกคนฟังอย่างนิ่งเงียบ โดยเฉพาะอัคนีและเจรกา ทั้งคู่เพิ่งเคยได้ยินได้ฟังเรื่องนี้เป็นครั้งแรก รู้สึกตื่นเต้น หญิงสาวถึงกับตัวสั่นนิดหน่อย เมื่อรู้ว่าป่าที่ฆ่าชีวิตของเจ้าหน้าที่ลาดตระเวน จะเป็นป่าผืนเดียวกับที่หล่อนกำลังจะเข้าไปสำรวจในวันพรุ่งนี้ สิริ บอกว่าในป่านั้นมีต้นไม้ใหญ่ปกคลุม ทำให้รู้สึกมืดครึ้ม แสงสว่างแทบจะลอดลงมาไม่ได้ เขากับลูกสาวหลงอยู่กันในนั้นสองวัน พยายามหาทางกลับแคมป์เพื่อจะใช้เป็นจุดตั้งต้นในการหาทางออกต่อไป แต่ยิ่งเดินเท่าไหร่ก็ยิ่งจะวนเวียนหาทางออกไม่เจอ จนกระทั่งอยู่ดีๆ ทั้งคู่ก็มาโผล่บริเวณที่โล่งแจ้ง สิริบอกผมว่าเขางงมาก เพราะจากบนสันเขามองไม่เห็นเลยว่าในช่วงหุบผีไพรนี้จะมีบริเวณทุ่งโล่งกว้างขนาดนั้น ป่ามันแรงจริงๆ พี่เตี้ยพึมพำ ผู้ช่วยหนุ่มยื่นแก้วเหล้าให้คนเล่า ประสิทธิ์รับแก้วมาถือแล้วคลึงบนมือ สิริบอกว่า พยายามหาทางออกยังไงก็หาไม่เจอ จนกระทั่งพบเรื่องประหลาด เขาบอกว่าเขาพบรอยเท้ามนุษย์ เป็นรอยเท้าเปล่าไม่สวมรองเท้า ข้างรอยเท้าคนนั้นยังพบเจอตีนของเสือโคร่งขนาดใหญ่ เหมือนว่าเจ้าของรอยเท้าทั้งคู่เดินอยู่ด้วยกัน หรือไม่ก็เดินในระยะใกล้เคียงกัน สิริเลยนึกถึงเรื่องเล่าในตำนานของหุบผีไพรขึ้นมาได้ เขาเริ่มหวาดกลัวเล็กน้อย จึงพยายามหาทางออกต่อไป ประสิทธิ์เว้นระยะในการกระดกเหล้าจนหมด ตอนเย็นของวันนั้นเองที่เกิดเรื่องขึ้นมา มันเป็นวันที่สามของพวกเขาในตอนที่เขาหลงป่า สิริกับลูกสาวดำรงชีวิตด้วยผักตระกูลเฟิร์นบางชนิด หน่อไม้ กับสัตว์จำพวกปูปลาในลำห้วยสายเล็กๆ ในหุบผีไพรมีลำห้วยหลายสายสลับกันกับป่าดงดิบและทุ่งโล่ง เป็นภูมิประเทศที่แปลกตา สิริจำได้ว่าเขากำลังนั่งเฝ้ายามเพื่อให้ลูกสาวได้นอน ตอนที่ได้ยินเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งของผู้ชาย จากนั้นเขาก็เห็นเสือตัวใหญ่แหวกดงไม้ออกมายืนนิ่ง จ้องมองเขากับลูกสาว ไม่นานนัก ร่างของมนุษย์ในชุดสีดำสนิท ปกปิดหน้าตาก้าวออกมา เขาจำได้ว่าตอนนั้นกลัวจนตัวสั่น อาวุธที่จะสู้สำหรับชายตรงหน้านี้ก็ไม่มี สิริทำได้แต่เพียงหยิบดุ้นฟืนติดไฟขึ้นมาถือไว้ มนุษย์คนนั้นหัวเราะแล้วบอกว่าถ้าหากพรุ่งนี้เขากับลูกสาวยังไม่ออกจากหุบผีไพรทั้งคู่จะต้องตาย หลังจากพูดจบ ทั้งเสือทั้งคนก็เดินลับหายไปในป่า สิริทำได้แค่มองตาม ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณ เพียงเสียงแมลงกลางคืนเท่านั้นที่ร้องกันระงม เรื่องเล่าอาถรรพ์ไพรสะกดทุกคนให้อยู่นิ่ง อัคนีขมวดคิ้วแล้วบอกให้พี่ประสิทธิ์เล่าต่อ พิทักษ์ป่าวัยกลางคนถอนหายใจแล้วจึงเริ่มเรื่องของเขาต่อ วันต่อมาสิริจึงรีบหาทางออก เพราะเขามั่นใจว่าเมื่อคืนนี้เขาได้เผชิญหน้ากับเจ้าป่าในตำนาน และเขาก็ยังมั่นใจอีกด้วยว่าท่านไม่ได้มาล้อเล่น แต่จะว่ายังไงทั้งคู่ก็คงออกจากหุบผีไพรไม่ได้ จนกระทั่งตอนเย็น ระหว่างที่ลูกสาวของเขากำลังจะกินน้ำจากลำห้วย เสือตัวหนึ่งก็เพ่นพรวดออกมา มันกัดกระชากคอของหล่อนแล้วสะบัดขึ้นหลัง กระโจนหายไปจากป่า โดยที่สิริทำได้แค่เพียงมองตาม เขาไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงร้องของลูกสาวด้วยซ้ำ เขาลุกขึ้นแล้ววิ่งตามเสือโคร่งตัวนั้น แต่ไม่ทัน ตามรอยเลือดไปประมาณห้าสิบเมตร สิริก็พบร่างของลูกสาวนอนเลือดอาบ ตาเหลือกค้างอย่างตกใจ หล่อนคงตายทันทีที่เสือฟัด พวกลาดตระเวนที่ตามไปพบ เล่าให้ฟังว่าสิริกอดลูกสาวร้องไห้อยู่อย่างตลอดเวลา ประสิทธิ์มองหน้าทุกคนก่อนจะสรุปตบท้ายว่า ครั้งนั้นมีเจ้าหน้าที่ที่ตายไปสามคน บาดเจ็บพิการหนึ่งคน ลูกสาวของสิริตายไปอีกหนึ่งคน ที่เหลือพอกลับมาก็เป็นไข้ป่า รักษากันอยู่นานกว่าจะหาย หลังจากนั้นแทบจะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หุบผีไพร นานครั้งถึงจะมีคนเข้าไปสำรวจ ชุดล่าสุดที่เข้าไปก็คือช่างถ่ายภาพสัตว์ป่าที่โดนช้างไล่นั่นแหละผู้ช่วย บริเวณนั้นมันเหมือนกับดินแดนอาถรรพ์ตลบอบอวลไปด้วยความตาย เขาหันมามองหน้าของเจรกาแล้วเน้นเสียง พวกคุณจะเข้าไปสำรวจอะไรกัน ในเมื่อทุกคนที่เข้าไปนั้นล้วนแต่พบเจอกับเคราะห์ร้าย หล่อนยิ้มให้กับคำถามนั้น มันเป็นหน้าที่ของฉัน งานสำรวจและวิจัย บางทีในหุบเขาอาถรรพ์นั้น อาจจะมีสิ่งมีค่าซ่อนอยู่ก็ได้ เจ้าป่าท่านถึงได้ห่วงนัก แต่ไม่ว่าจะมีอะไร ฉันกับคณะก็คงต้องเข้าไป ถ้าเราไม่ตายกันเสียก่อน ปริศนาทั้งหมดอาจจะถูกเฉลยก็ได้ เจรกาลุกขึ้นยืนแล้วพูดเป็นประโยชน์สุดท้าย ขอบคุณนะคะสำหรับเรื่องเล่าสนุกมากเลย หวังว่าเราจะไม่ต้องพบเจอเรื่องราวแบบพี่สิริและชุดลาดตระเวนชุดนั้น กล่าวจบ หล่อนก้มหัว แล้วก็หันหลังเดินกลับไปที่ที่หล่อนมา อัคนีมองตามแล้วถอนหายใจ เขาลุกขึ้นยืน สาวเท้าเดินตามร่างระหงนั้นไปอย่างรวดเร็ว พอชายหนุ่มตามหล่อนทัน เจรกาพูดโดยไม่หันมามอง นายตามฉันมาทำไม เขาอ้ำอึ้ง แม้แต่ตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าเดินตามหล่อนมาทำไม หรือกลัวว่าฉันจะหลง เปล่า งั้นตามมาทำไม มันดึกแล้ว อีกอย่างรอบคุณก็คือป่าใหญ่ ยังไงก็ต้องระวังเอาไว้บ้าง หล่อนเงียบ ยังคงรักษาความเร็วในการเดินอย่างสม่ำเสมอ แล้วนายเชื่อเรื่องเล่าของลูกน้องนายหรือเปล่า ถึงผมจะเรียนมาในโลกของมหาวิทยาลัยแล้ว เสี้ยวหนึ่งผมก็คงยังเชื่อว่าในป่ามีสิ่งที่เราไม่รู้ซ่อนอยู่อีกมาก ไม่อยากเชื่อว่าเด็กวรรณศาสตร์อย่างนายยังเชื่อเรื่องพวกนี้ ผมจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่สำคัญหรอกคุณเจรกา ถึงยังไงเราก็ต้องเดินทางไปสำรวจที่หุบผีไพรอยู่ดี ใช่แล้ว ไม่ว่าจะมีผีหรือไม่มีผีก็ตาม ฉันก็จะไม่ล้มเลิกในการเดินทางครั้งนี้อย่างแน่นอน เมื่อเห็นบ้านพักอยู่เบื้องหน้า หล่อนหยุดเดินและหันกลับมาจ้องหน้าของเขา ประกายตาคู่นั้นแข็งกร้าว บ่งบอกถึงความเอาจริงเอาจัง ฉันจะหาทางพิสูจน์ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นแรดตัวนั้น หรือเจ้าป่าเจ้าเขาคนนั้น ฉันไม่เชื่อว่าโลกนี้จะมีสิ่งไหนที่พิสูจน์ไม่ได้ อัคนียิ้มแล้วก้มหัวลงเล็กน้อย ถ้าอย่างนั้นผมก็ขออวยพรให้คุณโชคดี หล่อนยิ้มมุมปาก สีหน้าลี้ลับอย่างบอกไม่ถูก ฉันว่านายควรจะอวยพรให้ตัวเองด้วยนะ ไม่แน่ว่าในการสำรวจในครั้งนี้ อาจจะมีใครบางคนที่ไม่ได้กลับมา หล่อนทิ้งท้ายไว้เท่านั้น แล้วหันหลังเดินเข้าที่บ้านพักของตัวเอง อัคนีมองตามหลังของเจรกา กระต่ายตัวที่เข้าใจได้ยากเย็น เขาถอนหายใจหนัก หล่อนจะต้องมีความหนักใจให้กับทุกคนแน่ ถึงแม้ว่าหล่อนจะเคยผ่านการสำรวจอะไรมาก็ตาม แต่ก็ป่าดงดิบทึบแห่งนี้ยังคงเต็มไปด้วยอาถรรพ์ของพงไพรที่พร้อมจะสังหารทุกสรรพสิ่งชีวิตที่ล้ำเส้น อยู่ดีๆ ขนบริเวณต้นคอของเขาก็ลุกชันขึ้นมาอย่างผิดปกติ อัคนีไม่มั่นใจว่าเขาได้ยินเสียงหัวเราะของผู้ชายล่องลอยมาตามลม ฮ่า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